อ๋อนี่เป็น อะไรอะพี่
ห่อหมกปลาช่อ้น
โอ คุณผู้ชม
ตลาดน้ำวัดสะพาน
ตลาดน้ำสะพานใช่ไหมพี่
วัดวัดสะพาน
วัดสะพานอยู่ที่ราชพฤกษ์นะคุณผู้ชมมาได้เลยเนี่ยบรรยากาศ
ใช่ค่ะ มีกล้วยแขก
แต่ต้องมาตั้งแต่เช้าแปดโมงนะ
ค่ะเขามีกล้วยแขกในเรือด้วย
เอ อถ้า เหรอโอ
หยอกไป้แล้วแล้วก็มีหอยทอด
โอ้ เหรอโอ้ขอบคุณมากอันนี้
ค่ะ
มาซื้อได้เลย
ห่อหมก ห่อหมกปลาช่อน
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็มี
เราขายอันเท่าไหร่บอกคุณผู้ชม
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะกล่องนี้
อุ้ยกล่องมันเริ่มเลยน่ากินเลยน่ากินมากพี่ขอให้รวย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 
ค่ะค่ะพี่
มีทุเรียนป่าละอูด้วยนะเนี่ย อันนี้คือไอ้สดอะเขาเรียกอะไรนะ
รำ
อินทผลัมสดกินอย่างนี้เลยเหรอพี่
กินด้านขวาไง
ฮะ
แม่ต้องกินด้านขวาห้ามห้ามห้ามไม่ต้องจับอย่างนี้กิน อยากกินตรงนี้ถ้ากินนี้เดี๋ยว
อยากกิน จับ
อ๋อยังไม่ล้างกินได้เลยเหรอ
ได้ครับตัวนี้หนูล้างมาให้แล้ว
นี่ถ่ายรูปกันกล้องถ่ายรูปกับพี่
อืมเอออร่อย
จ้าเอ๋
เจอแม่ประจำสมัยก่อน
เหรอ
ซื้อของอินทา
อ๋อ
โอเค
ขึ้นประตูหลัง
อร่อยนะเธออร่อย
แล้วนึกยังไงถึงมาถึงนี่เนี่ยวันเนี้ย
ตั้งใจมาถ่ายแต่ไม่รู้ว่าตลาดมันวายไง
ต้องมาเช้า
อืม
โมง
เออเดี๋ยววันหลังมาใหม่
มีของเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะกลับแม่ไว้หลวงพ่อโตนะ
จ้ะ
อืม
ถ่ายจะ ติ๊กต็อก มันบล็อกไงตัดนะไม่ได้ลูก
ก็ตรงนี้ก็ยังมีหมี่ภูเก็ตที่ข้างในนี่
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะเจอเจ้าว้าวไอ้นี่เจ้ากล้วย
อืม
มาประสังมาเนี่ย
ไปซื้อรถไงไปซื้อรถเบนซ์แล้วยังไม่ถูกใจแล้วผ่านมาตรงนี้เพราะว่าราชพฤกษ์รถเบนซ์ที่เรามาดูอ่ะเราก็นึกว่าใกล้โอ้โหขับมาเป็นชั่วโมงราชพฤกษ์เหมือนกันแต่มันมันไกลมากขายหมดแล้วเหรอ
เออตัวจริงเขาก็สวยนะเนี่ย
อืม
ภาษาเนี่ยคนสวย
เราอยากแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะแม่
อันนี้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย
เป็นลูกสาวทางสุโขทัย
อ๋อแปลกดีนะ
ใช่มันเป็นของโบราณแม่
เออมันแปลกดี
สวยเหมือนเดิมนะคะ
รวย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 จ้ารวยรวยรวย อะไรอ่ะ <laughs> ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แม่ก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยนะเธอ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ค่ะแล้วก็มีหมี่ฮกเกี้ยนมีภูเก็ตตรงนู้นค่ะ
เอ่อไปดูหมุยหมี่ฮกเกี้ยน เออเพิ่งกินมาตอนเช้านี่มีคลองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชม ตลาดวัดบางสะพาน เนี่ยมีภูเก็ตมีฮกเกี้ยน หมดแล้วเหรอ มีอะไรให้กินบ้าง มีฮกเกี้ยน เออที่ว่าตีอ้วนมากิน อ่าลองเอามีฮกเกี้ยนมาโชว์หน่อย จะไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูนะเออ ถั่วงอกไม่ใส่นะ ไม่ไม่กินถั่วงอก มีไอ้อ่านั่งนี้แล้ว ใช่จ้ะพี่ มีเสียงเพลง มีนกด้วยอ่ะ มีนกด้วยอ่ะ มีเสียงเพลง อ๋อตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์คุณผู้ชม มีภูเก็ตวัดสะพาน ได้เลยพี่มาเลย ขายขายส้มตำเหรอ
ค่ะขายส้มตำไก่ย่างอร่อยมาก
อ๋อ เออขายไก่ย่างด้วย
ค่ะ
ไก่ย่างย่างทำเองหรือว่าอะไร
ทำเองค่ะ
ตัวเท่าไหร่
ชิ้นละหกสิบบาท
เหรอมีมีตอนนี้เหลืออยู่ไหม
มีค่ะ
อ่าเอามาชิ้นหนึ่งเป็นน่องมีป่ะ
เป็นน่องติดสะโพกค่ะ
เออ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 ย่างให้สุกๆนะ
โอ้โหจุดชิ้นสวย
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าย่างร้อนๆสุกๆมา เอาถุงนั้นมาใกล้แม่แต่แม่จะได้หยิบง่าย ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม คุณผู้ชมวันนี้ตลาดน้ำ วัดสะพานราชพฤกษ์ แล้วก็เรามาสายไปหน่อยถ้ามาเช้าแปดโมงอ่ะถ้าบอกจะมีเรือที่มาพายขายเป็นชาวบ้านในชุมชนอ่ะ ก็จะมีเนี่ย ขายขายอะไรคุณยาย
โอ้ขาย ขนมไข่ขนมกล้วยล่ะฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ทำเองเหรอรับเข้ามาขาย
อันนี้ของจังหวัดนนท์ด้วยดังขนมไข่
ขายยังไงจะช่วยซื้อ
ได้ค่ะมาเลยเดี๋ยวยาดามา
อายุเท่าไหร่ละปีนี้ แปดสิบกว่าแล้วคุณผู้ชมผู้สูงอายุเยอะมากสิบสามล้านคนเป็นภาระของประเทศ เนี่ยรุ่นฉันนี่แหละหกสิบกว่าไปจนถึงร้อยไม่ยอมตาย พอมันไม่ยอมตายมันก็เป็นภาระของประเทศสิบสามล้านคนผู้สูงอายุก็ต้องช่วยเหลือตัวเองต้องทำมาหากิน เนี่ยมีมีเรือด้วยเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย ต่างชาติก็นั่งเรือเที่ยวนะเนี่ย เรือหางยาว นี่อะไร อ๋อที่อยากกินเหรออาจจะช่วยป้าก็ซื้อ ไม่รู้ขายยังไงเดี๋ยวรอป้าเข้ามา คุณผู้ชมนี่แหละ เนี่ยคนขับแท็กซี่ก็จะอายุเจ็ดสิบกว่าอะไรน่าสงสารมากเพราะอะไรอ่ะ ต่างชาติเขาถึงแบบย้ายโรงงานไปประเทศอื่นเพราะอะไรเขาบอก ประเทศไทยขี้โลก ความรู้น้อยขี้โลก ก็เลยแบบ ไปจ้างย้ายไปประเทศอื่นหมด เท่าไหร่พี่
ไปเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ไก่น่ากินเลยนะ ย่างซะแห้งเลย ไก่น่ากินมากคุณผู้ชมมาเลยเสียดายมามาเช้าเช้าหน่อย มาสักมาสักแปดโมงอ่ะคุณผู้ชมอันนี้แม่มาตอนเนี้ยมันวายเพราะมัวแต่ไปซื้อรถเบนซ์ ไปดูที่ไบเทคไปดูที่เบนซ์ บี เค เค อันนี้เมื่อกี้มาดู เอ็น เค เนี่ย ไก่พี่เขาน่ากินเนี่ย อืมอร่อย
ทานน้ำสั่งได้นะคะ
ขายยังไงอันเนี้ย
อ๋อมะม่วง อันนี้ตังทอนนะคะ อันนี้ก็สาม
อร่อยไก่อ่ะไก่อร่อยซื้อไก่อีกพี่ ไก่มีเหลืออีกไหมเอาชิ้นหนึ่ง
มีค่ะ
พี่ไก่พี่อร่อยพี่ย่างให้มันแห้งๆหน่อย
ค่ะแห้งค่ะ
น้ำจิ้มพี่ก็อร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
ส้มตำคุณโสม
หน่อยนะคะ
เอออร่อย ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยขายดี
อันอันนี้ขายยังไง
อันนี้สามอันร้อยค่ะ
แล้วไอ้ไอ้มะม่วงนั่นน่ะ
มะม่วงก็สามอันร้อยค่ะ
อ่ะเอามาเอามาสามอันช่วยช่วยพี่ซื้อสองร้อย
จ้ะขอบพระคุณค่ะ
คนแก่แล้วช่วยฉันก็แก่ฉันก็หกสิบห้าแล้ว
ท่านก็แปดสิบแล้ว
เออก็ฉันจะช่วยเธอซื้อไง
แปดสิบสี่แปดสิบสี่
จะกำลังพูดอยู่ไงว่า
นะ
คนแก่อย่างพวกเรามันไม่ยอมตายมันก็เลยเป็นภาระแก่ประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่มะม่วง
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต้องออกมาดิ้นรนทำมาหากินจะรอลูกเต้าเลี้ยงมันก็ไม่มาเลี้ยงเรา
เราก็ก็แก๊กมันไม่ได้ดี
อืม นี่นี่อะไรอ่ะ
หนมถ้วยค่ะเนี่ยยายยาย
เออไม่ไม่เอาเอาเอาอันเนี้ย นี่ให้ไปแล้วนะตังให้ไปแล้วนะสองร้อยเอานี่เอานี่นี่นี่ อ่ะ
จ้ะ
ใส่มาสามอัน ช่วยซื้อ
จ้ะขอบคุณค่ะ มารถหรือมาเรือลูก
มารถค่ะพี่จะมามาไลฟ์สดให้ผู้สื่อขายดีๆรวยๆไงแต่เสียดายมาถึงตลาดมันวายไง
ถ้าทานร้านสั่งได้นะน้ำเปล่ามี
ฮะ
น้ำเปล่าคนละลิตร
ไม่เอามีกินกินจากรถมา อ่ะข้าวเหนียวไงลูกรักอ่ะ อร่อยไหมลูกรัก อร่อยนะ
ใช่แล้วน้ำจิ้มก็อร่อย
เออเจ้านี้อร่อย
เขาขายดี
อันเนี้ยเจ้าเนี้ยเขาให้มา เป็นไอ้นี่น่ะ เนี่ยเนี่ยน่ากินมากเลยคุณผู้ชมที่ตลาดน้ำบางสะพานเขาขายแค่เจ็ดสิบไหนอะยังไม่ได้ให้เออ ตังให้ไปแล้วเมื่อกี้
ให้แล้วค่ะแบงค์ร้อยของใบ
ช่วยซื้อ
ค่ะขอบคุณ
คุณผู้ชมดูสิ ร้านเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเมื่อกี้เดินมาเขายื่นให้เลยอ่ะ อยู่ตลาดน้ำวัดบางสะพานน่ากินมากคุณผู้ชมแกะยังไงว่าแกะไม่เป็น
แล้วของที่นี่ไม่เคยแพงเพราะค่าที่มันถูก
อ๋อเหรอ
แค่รับมันยมค่าที่เช่าแพง
เออที่นี่ค่าที่มันถูก
ของวัดเนี่ย
พี่แกะในเซฉันแกะไม่ออกฉันจะชิม
กินเปล่าๆได้แล้วมีช้อนยัง
เนี่ยเดี๋ยวขอเจ้านี้เขาแหละ ชามเท่าไหร่ลูก ปรุงแล้วเหรอเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากแข็งแรงกว่าฉันอีก
ทานเล่น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หมี่ฮกเกี้ยนคุณผู้ชมเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยเอาตังไป
นี่อีกอันหนึ่งนะ
เอาพี่มาตั้งนี่ อ่ะเอาตังไปพี่เอาตังไป เอาตังไปไก่ย่างอร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บมาก นี่คุณโฉมนะคะสวยมากอายุเท่าไหร่แล้ว
ทานน้ำเปล่าไหม เออหกแปดปี
อุ้ยคุณผู้ชมมีแต่ผู้สูงอายุพี่ของพี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมานั่งเร็วจะถ่ายกำลังถ่ายอยู่จะได้บอกคุณบอกคุณผู้ชมว่าร้านอยู่ตรงไหน
อันนี้มันเป็นหัวนะคะ
นี่มองกล้องพี่มองกล้อง
อันนี้หัวเนื้อค่ะคุณ
จับจับโชว์ให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวฉันจะกินโชว์เนี่ย
หัวเนื้อค่ะหัวเนื้อ
ไม่มีข้าวให้กินเหรอข้าวอ่ะ ข้าวสวยมีไหมบ้าง จะกินโชว์คุณผู้ชม
โอเคโอเค
นี่มีข้าวสวยขายหรือเปล่าเธออะ
ข้าวสวยไม่มีค่ะ
เหรอมีแต่ข้าวเหนียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวเราไปหาข้าว
เนี่ยเดี๋ยวกินกินดูไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้งเดี๋ยวมันจะคนดูมันหนีหมด พี่บอกบอกคุณผู้ชมมองกล้องนี่มองกล้อง
ค่ะ ข้าวหมกค่ะข้าวหมก
ตากล้องกำลังหิว
อืม
เอาจริงเอาจริงแล้วเจ๊
อร่อย อร่อยมาก
ตากล้องเขาหิว
อุ้ยเนื้อมีหัวปลาด้วยเนี่ย
มันก็หัวเนื้อหัวเนื้อพี่
เออ
ที่ตลาดน้ำวัดสะพานนะคะ
ขายถูกมากเลยที่เจ็ดสิบบาทเองเหรอเพราะว่า แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาขายกันร้อยห้าสิบนะ
ช่างเขาบอกเรามีไปหาเราเรา
อร่อยทุกอย่าง ตลาดน้ำสะพาน
อืม
เราตลาดเล็กๆอ่ะพี่
อร่อยทุกอย่างนะคะ
พี่อร่อยมองกล้อง เชิญชวนคุณผู้ชมให้มาซื้อ
ค่ะตลาดน้ำวัดสะพานนะคะมีอยู่
ขายทุกวันไหม
ขายแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงถึงบ่ายโมงค่ะ
อ่ะเบอร์โทรพี่บอกเบอร์โทรเสร็จเผื่อเขามาแล้วเขาหาร้านพี่ไม่เจอนี่มองกล้องตรงนี้
ไก่เลยไก่คุณโฉม คุณไก่คุณโฉมนะคะคนนี้น่าจะก็มาเที่ยวตลาดน้ำวัดสะพานนะ
ศูนย์เก้าแปดสองห้าหกแปดห้าสามสามจ้าพี่วาลีค่ะ
อ่า
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
เออเสียดายไว้คราวหน้านะมารีวิวให้นะพี่อร่อยมากเลยอ่ะ
ไปได้นะ
อืม เจ็ดสิบบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบบาท
ขายถูกมากมาเลย
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มาได้นะพรุ่งนี้ตลาดน้ำก็เปิดมาได้แปดโมงเช้าคุณผู้ชมเมื่อวันนี้แม่โมแต่ไปซื้อรถเบนซ์กลับมามันไม่ทันแล้วโชคดีได้กินของพี่เขาเนี่ยอร่อยมากเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
กระทงขอให้รวย มาร้านพี่ชื่ออะไรอ่ะ
วาลีค่ะ
ร้านวารีเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดสองห้าหกแปดห้าสามสามจ้า
เนี่ยมากินเลยแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยแล้วก็ขายเนี่ยห่อหมก
ผักผักสวนต่างๆอ่าแบบชาวบ้านก็มาค่ะ
ผักด้วยพี่ปลูกเองเหรอ อ๋อช่วยกันให้ชาวบ้านในชุมชนให้มีรายได้เนาะเงินสะพัด
ในชุมชน ค่ะเรา เราเป็นวิสาหกิจชุมชนส่วนหนึ่ง
อืม นี่หันหน้ามองกล้อง
เราเป็นวิสาหกิจชุมชนแห่งอย่างหนึ่งด้วย
อร่อยมากคุณผู้ชมเมื่อกี้เขาเอามาให้ฉันฉันตกใจเลยบอกโอ้ยเป็นแบบห่อหมกที่อร่อยมากเลยไม่เคยกิน
เดี๋ยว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 ไปเอาไข่เค็มที่ป้า
อืมสุดยอดเลยมาได้เลยนะคะ วัด
วัดสะพานตลาด
ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์คุณผู้ชมในกรุงเทพนี่แหละค่ะเนี่ยไก่ย่างป้า ส้มตำคุณโฉมก็อร่อย เนี่ยแห้งเลยเนาะย่างเองเลยใช่ไหมพี่
ย่างเองค่ะ
อ่ามาได้เลยส้มตำขายจานเท่าไหร่อ่ะ
เตาถ่านนี่แหละค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ส้มตำพี่ขายจานเท่าไหร่
จานละห้าสิบค่ะ
อ่าหลักสิบเองคุณผู้ชมมาได้
เอ่อไก่ย่างหกสิบส้มตำห้าสิบ ลาบน้ำตก เจ็ดสิบบาท
โอ้ย
สิบบาท
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเลยอ่ะอุ้ยตาย คุณผู้ชมมาให้ได้ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์มาให้ได้อร่อยทุกเจ้าเลยอ่ะ เออมีฮกเกี้ยนเจ้านี้อร่อยมากเลย ที่ใส่มานี่เป็น คนคนอิสลามกินได้ป่ะเนี่ย อันเนี้ยลูกลองชิมดูอร่อยมาก โอ้ยเก่งมากแก สุดยอด อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริงๆร้อนๆด้วย อืม โอ้ยอร่อย สุดยอดเลย คุณผู้ชมแล้วมันมีไข่อันเนี้ยไข่ออนเซ็นเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไข่ออนเซ็นไหมคะ อืม อร่อยมาก มาให้ได้นะคะอันเนี้ยมันจะเป็นการช่วยเหลือ บ้านมีน้ำอะไรขาย
มีโอเลี้ยงมีกระเจี๊ยบเก๊กฮวย
เอาเก๊กฮวย
ชาดำ
ช่วย
อ่ะผู้การฟังเขาร้านอะไรนะเก๊กฮวยนะคะ
อืม ไข่เค็มพี่โจเลยโจ พี่ขายไข่เค็มได้เหรอ
ค่ะ อ่าครูปลดเกษียณเขาทำมา
อ้าว
ขายค่ะ
ขายยังไง
ใบละเก้าบาทจ้า
อืม
อร่อยพี่ชมพี่ชิม
ผ่าเสร็จผ่าครึ่งเนี่ยเอามีดมาพี่เอามีดมาให้เขาผ่าจะได้โชว์คุณผู้ชม
จะยงขายนี่หนูสิรีบมา
เอามีดมาผ่าพี่ คุณผู้ชมมาแล้วติดใจเลยต้องมาอีกนะแต่ว่าให้มาแปดโมงเช้ามันจะมีเรือนะ
ใช่
เรืออยู่ในคลองแล้วมีกล้วยทอดอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยมันเหนื่อยแล้วแดดมันร้อนมันกลับบ้านไปแล้ว
ไหนไหนนี่
อร่อยเนี่ยห่อหมกอร่อยมากไก่ย่างก็อร่อยเนี่ยนี่ของพี่ชื่ออะไรนะบอกอีกทีพี่ความจำฉันเสื่อม
อุ้ยทำไมเสื่อมทำไม
หกสิบห้าแล้วพี่
แจกเราสองปีเองเนาะ
อื ม
มันไม่เยิ้มแต่มันโอเคนะคะ
อืม เนี่ยคุณผู้ชม เพราะว่าไข่ตอนเนี้ยมันฟองตั้งเจ็ดบาทแล้ว
ค่ะมันก็ควรจะได้เข้าที่เข้าทางก็
นะ อืม
เจ็ดหรือแปดบางที่เขาก็ขายแปดนะ
เก้าบาท อืมอืม
นี่คุณผู้ชม อืมอร่อยพี่ ของครูทำ
ครูครูปลดเกษียณจากทวีธรรม
เอออร่อย
อาจารย์บุญนะ
อืมอร่อยช่วยซื้อ ขายเท่าไหร่
เหลือไม่กี่ใบแล้วค่ะเหลือเหลืออยู่ห้าใบมั้ง
ห้าบาทกี่บาทรวมอันนี้ด้วย
เก้าห้าสี่สิบห้า
เอาหมดเอาเหมาหมด
เอาหมดเนาะ
จ้ะพี่อร่อยมากมันไม่เค็ม
ได้ค่ะ
พี่มันอร่อยจริงๆนะไข่เค็มทั่วไปมันกินแล้วมันเค็มปีเลยอันนี้ เอาเหมาเอาตังค์ที่หมดนั่นแหละเหมาหมดอ่ะ โอ้ยอร่อยจริงๆเลย แต่ก้องลองชิมดูเดี๋ยวลูกรัก กินได้เขาบอกอิสลามอ่ะกินเลยยกให้หนูเลยลูกรักอ่ะ ยกยกให้เลยอ่ะกินเลย เร็วๆร้อนๆ เนี่ยกินเลยร้อนๆ เท่าไหร่พี่
สี่สิบค่ะ
สองแก้วสี่สิบโอ้ยขายถูกคุณผู้ชมแก้วเบิ่มเลยแก้วละยี่สิบ มาเลยตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์มาแปดโมงเช้าว่าแม่มาเนี่ยเขาลืมวายคนมันลืมเก็บไงก็แม่มัวแต่ไปหาซื้อรถไง มาเลย อร่อยทุกอย่างโอ้ยสุดยอด เนี่ยไก่ย่างเจ้านี้อร่อยมากเลย อร่อยใช่ไหมลูกรัก เอาซื้ออีกไก่ย่างซื้ออีกมีก็แบบตะโพกซื้ออีก เอาเอาอีกอันนึงมันอร่อยพี่ ย่างให้มันแห้งๆสุกๆฉันชอบกินสุกๆไม่สุกฉันไม่กิน เออแล้วน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม ไก่ย่างพี่เขาอร่อยมากมันหอมอ่ะ โอ้ยอร่อย คุณผู้ชมอร่อยมากเลยมาเลย ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์มาเลยกรุงเทพนี่แหละ พอดีฉันมาดูเบนซ์ เอ็น เค เอ็น เค อะไรวะลูกความจำเสื่อม เอ็น เค ราชพฤกษ์ เป็น ขายรถมือสองเบนซ์น่ะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ไปดูเบนซ์ บี เค เค ที่บางนาแล้วก็ไปไบเทคแล้วก็มาเบนซ์ เอ็น เค ราชพฤกษ์แล้วก็แวะมาตลาดน้ำไง แล้วก็บอกคุณแม่คุณแม่มามาสายไปคุณแม่ต้องมาแปดโมงเช้า อืม มันเริ่มมีบางร้านมันเก็บแล้วไง โอ้ยไก่ย่างอร่อยมากเลยพี่ ไก่ย่างอร่อยมากน้ำจิ้มแจ่วเขาก็อร่อยมากสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยพี่ขอบคุณมาก
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินมะกอกนะ
แกะแต่แกะแต่กินให้คุณผู้ชมดูเขาจะได้อยากมาเที่ยว
นี่นี่อันนั้นฉันให้คุณ
ไม่คิดอันนี้อ่ะพี่ ขอให้พี่รวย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 เอาเอาตังไป
ฉันให้คุณอันนี้ฉันให้คุณ
เอาเอาเอาซ่อมมาที่ฉันจะมาจิ้ม ซ่อมมาพี่
นะพี่
นี่ค่ะคุณผู้ชมอินเสิร์ตตะกล้องเนี่ยโอ้โห น่ากินน้ำลายสอเลยค่ะมีมีมีอะไรรู้ป่ะเขาเรียกอะไรลูก พริกอ่ะเขาเรียก
ลูกโดด
อ่าลูกโดดอ่ะนี่มะกอกโอ้โห น้ำปลาหวานเนี่ยคุณผู้ชม
มันมันเหมือนกับทรงเครื่องอะพี่
ทรงเครื่องมะกอกทรงเครื่อง
ตลาดน้ำวัดสะพาน
โอ้ย
ตลาดเล็กๆแต่มีคุณภาพนะ
อร่อยมาเลยโอ้โห อร่อยมากหาจริงไง
ตลาดตลาดเล็กๆแต่มีคุณภาพนะพี่
ใช่ หายังไง
สามสิบห้าบาทจ้ะ
อร่อยที่สุดในโลกยังไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตคุณมะกอกทรงเครื่องโคตรอร่อย
ปกติมันก็จะมีมะอะไรนะสลัด
อืม
แล้วก็มะปราง
อ่า
ก็อะไรสะท้อน ผลไม้ตามฤดูกาล
หายังไงถ้วยหนึ่ง
สามสิบห้าบาทค่ะสามกระปุกร้อยจ้ะ
เอาซื้อซื้อร้อยหนึ่งพี่
เอานี่เนาะ
ไม่เอาอย่างที่ยังยังไม่ได้กินไงมาอะไรอะมากระท้อนอะไร
เอาอย่างละหนึ่ง สะท้อนกับมะปราง
กระท้อนไม่เอาฉันเพิ่งทำขายเอามะปรางเอาอะไรนะสละ
สละไม่มีวันนี้
มีอะไร
ก็มีไอ้นี่มะกอก กับมะปรางที่เหลือแล้ว
มะปรางมันเป็นยังไงมันนึกไม่ออก
ไอ้ลุงมะปรางไง
ลูกเหลืองๆ
อ่าแต่ที่มันสีเขียว
อ่า งั้นก็อ๋อมันมีแค่สองอย่างตอนนี้
ใช่
มีแค่มะกอกกับมะปราง
ใช่ค่ะ
งั้นก็ เอามะกอกสองมะปรางหนึ่งอันนี้คิดเงินไปนะเกรงใจพี่
ไม่ต้อง
โอ้โหขอให้รวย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 อร่อยมาก คุณผู้ชมมาเลยโอ้โหอยากให้มาสนับสนุน ตลาดน้ำแบบเนี้ยมันจะเป็นเงินน่ะมันจะไม่ มันจะเป็นสะพัดอยู่ในชุมชนเนี่ยนี่คือที่สิ่งที่รัฐบาลต้องสนับสนุนนี่แหละเขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงเลยรู้หรือเปล่าอุ๊งอิ๊ง เศรษฐา เนี่ยเงินน่ะมันมาถึงมือประชาชนจริงๆชาวบ้านในชุมชนจริงๆเนี่ยอร่อยทุกอย่างพี่สุดยอด คุณโฉม นี่คุณโฉมมาตรงนี้มองกล้องเนี่ยหันแต่หันหลังให้กล้องแล้วใครจะไปเห็นเธอว่าเธอสวย เออ อร่อยทุกอย่างไข่เค็มยังอร่อยเลยเนี่ยมะกอกก็อร่อยสุดยอด ไก่ย่างเธอมากเลยพี่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เลยมันฉ่ำกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วมันมีลูกโดดเยอะๆไงลูกโดดเนี่ยฉันชอบเนี่ย
พี่อะชอบ
ฉันชอบเคี้ยวพริกไง
ใช่คุณเห็นพี่ทานพริกได้
แฟน แฟนเพจเขาบอกว่าเนี่ยพี่ลงไลฟ์อยู่ เนี่ย
นี่
เขาบอกมาตลาดน้ำเนี่ยให้ถ่ายรูปไว้ด้วย
อ๋อ
ไม่นึกเลยนะว่าพี่จะมานะเนี่ย
อืม พี่อร่อยเชิญชวนคุณผู้ชมเลยว่า
มะกอกมะกอกกับมะปราง
ถ้าจะเซิร์ฟมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพรุ่งนี้ก็ได้นะเปิดเสาร์อาทิตย์
จ้ะ
ร้านพี่ชื่ออะไร
วาลีบัวศรีค่ะ
อ่า
ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์นะคะ
เนี่ยสวยมาก
เชิญค่ะเชิญค่ะ ดูได้
ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์คุณผู้ชมนี่ทำไมพวกเธอรีบเก็บกันนักอันเนี้ยคนมาเต็มเลยเนี่ย
สะพานราชพฤกษ์ค่ะ มันหมด
ขายดี
ไม่พี่พอเปิดก็หมดเลยนั่นหอยทอดในเรือพี่หอยทอดเขาอร่อยมากเลยนะเออ
นะเขาเขาหมดอะไรใช่ไหม
หมดหอยทอดเขาใส่กระทงใบตองเลยพี่
อืมนี่ค่ะประตูนี้ตะกล้องแพนเร็ว
เนี่ยเนี่ยมีเรือเนี่ย
หอยทอดจานหนึ่ง หอยทอด
หมดหมดหมด
เดี๋ยวฉันแกล้งสั่ง พี่เอาหอยทอดจานหนึ่ง
ไอ้หน่อย
พี่ เอาหอยทอดจานหนึ่ง พยักหน้าแล้วมีหรือเปล่าล่ะ <laughs> นั่งรับลูกเว้ย
เขาขายดีพอเขาเปิดกระทะก็โอ้โหมันนั่งพี่ต้องมาเช้าเช้า
<laughs> อืมอืม
แล้วเราจะมีนัก
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นลูกชาย
มาสวัสดีจ้าหล่อมากเลย
ลูกชาย
มีเมียยัง
ลูกชายลูกชาย
<laughs>
ที่วางข้างบน
อืม
ขอบคุณมากนะคะที่มาวันนี้นะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้รู้เดี๋ยว เดี๋ยวมาบ่อยๆมาทำให้ตลาดมันติด มาไลฟ์บ่อยๆตลาดมันจะติด
จ้าจ้า
ขอบคุณมากพี่
ตามสบายเลย
อร่อยที่สุดในโลกห่อหมกของครูอะไรนะ
ไอ้ไข่เค็มของครูนะ
อ่ะของครูอันนี้ห่อหมกของพี่
วาลี
พี่วารีบัวศรี ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ ที่ถามบ่อยเพราะอะไรความจำเสื่อม
ดูดูเลยค่ะ
เออนี่ไงตะกล้อง เออ สุดยอด สุดยอดเลยอร่อยทุกอย่างคุณผู้ชม เนี่ยตะกล้องชิมนี่ดูเด็กโคตรอร่อยเลย แซ่บ เอานั้นไม่กินแล้วเหรอลูกรัก มาเสียดายต้องเจ็ดสิบห้าบาท หมี่ฮกเกี้ยนที่นี่อร่อยมากคุณผู้ชมเส้นมันเหมือนกับอุด้ง อืม อืม อร่อยมาก อืม ไก่ย่างอร่อยใช่ไหมลูกมันแห้งดี รส น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก มาเลยคุณผู้ชมมาอย่างเงี้ย เงินน่ะมันจะสะพัดอยู่ในชุมชน เงินน่ะมันจะไปถึงมือประชาชนที่เป็นชาวบ้านแถวนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเตอะปิดแน่นๆนะมันหกในรถนะลูกรัก ถ้าคุณผู้ชมไปเตอะ ในแอปต่างๆอ่ะ เงินน่ะมันขนกลับไปประเทศมันไง มันก็เลยทำให้ประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดีเงินมันประเทศเราไม่มีเงินไงเราเสียดุลการค้าไง เราเสียดุลการค้าเราส่งส่งทุเรียนไปขายจีนหนึ่งแสนล้านแต่เราต้องสั่งสินค้าจากมันเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นล้านล้านล้านที่เรา ขาดดุลการค้ามันเลยทำให้ประเทศไทยเราอ่ะ จี ดี พี มันตกต่ำปีนี้อยู่ที่ สองจุดสี่ เป็น ประเทศที่ตกต่ำที่สุดในอาเซียน ตอนนี้เราอุดหนุนเนี่ย เงินนี้สะพัดอยู่ในชุมชนเลย ถึงมือประชาชนเลย อืม อืม มาเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้มาได้มาเลยมาเช้าๆหน่อยแปดโมงเช้า เพราะว่าที่แม่ค้าเขาเก็บเพราะเขาขายดีเขาขายหมด เป็นชาวบ้านในชุมชนไงทำเยอะก็ไม่ไหวกำลังมีแค่นั้น อันไหน นี่ตรงนี้แหละจะได้โชว์ สลิมดิ้งไทยทีชาไทยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายนะคะขายแค่สี่พันส่งฟรีสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะคุณป้ามาส่งอะไรคะ ยืนตรงนี้เลยจ้ะคนสวยสาวรสนี่ที่วัดตลาดน้ำนะคะวัดสะพานราชพฤกษ์แก้วเท่าไหร่คะคุณป้าขา
สามสิบค่ะ
สามสิบขายถูกมากที่อื่นเขาขายกันแก้วหกสิบนะแล้วกำไรที่ไหนเนี่ย
ก็พอได้นิด
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงบอกคุณผู้ชม
ก็ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยอะค่ะ
เจ็ดโมงเช้า
เย็น
ถึงสามโมงเย็นมาได้เลยคุณผู้ชมอยู่ในกรุงเทพนี่เองบรรยากาศดีสะอาดอาหารอร่อยนี่ขายสามสิบบาท
ค่ะ
แทบจะไม่มีกำไรเพราะในห้างเขาขายกันหกสิบเจ็ดสิบนะนี่พี่เขาขายสามสิบบาทมาเลยเงินที่คุณผู้ชมมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดน้ำนี่เสาร์อาทิตย์นะก็สะพัดกับประชาชนชาวบ้านในชุมชนนี้ ทำให้เงินน่ะเงินตามมันก็ทำให้ช่วยชาวบ้านนี่อายุเท่าไหร่ละ
ห้าหกสิบสี่แล้ว
หกสิบสี่อ่อนกว่าฉันปีหนึ่งคุณผู้ชมเจ้าค่ะตลาดนี้มีแต่ผู้สูงอายุค่ะ <laughs> แต่ทุกคนต้องดิ้นรนทำมาหากินเนาะเพราะว่าเราจะมารอลูกเลี้ยงไม่ได้นี่คุณป้านั่นนะช่วยซื้อนั่นแปดสิบห้าคุณพี่คนสวยนี่หกสิบสี่อ่อนกว่าฉันปีนี้นี่หกหกสิบสี่เหมือนกันเหรอ
ย่างหกสิบห้า
อ่าย่างหกสิบห้าอ่อนกว่าฉันปีนึงแต่ป้าขายส้มตำเนี่ยคุณโฉมเนี่ยหกสิบแปดใช่ไหมเธออะ
ใช่ค่ะ
เออมีแต่ผู้สูงอายุ <laughs> เออสวยๆเนี่ยคนนี้สวยมากเลยเนี่ยนางงามอดีตนางงามเก่าห่อหมกข้าวอร่อยมาก
ลองชิมลองชิมนะ
เออกินสักหน่อย โอ้โห แจ๋ว เก่งมากเอาตังไปสงสาร ช่วยซื้อ สงสารพี่เพราะว่าเขามาให้เราเขาเขาเขาช่วยซื้อแล้วให้ไปสี่สิบเลย เพราะมันอร่อยพี่สุดยอดและอร่อยมากเก่งมากมาได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์กรุงเทพนี่เองเนี่ย